วันนี้เรามาทำสังขยาใบเตยกันนะคะ มันก็คือสูตรเดียวกับสังขยาชาไทยแหละเนาะ แต่เพียงเปลี่ยนจากชาไทยมาเป็น ใบเตยจ้ะ เราเริ่มทำกันเลยนะ เราจะใช้แป้งข้าวโพดนะคะ สามสิบห้า กรัมนะคะ น้ำตาลทราย ยี่สิบห้า กรัม เกลือ หนึ่ง ช้อนชา คนทุกสิ่งอย่างให้เข้ากันพักไว้ก่อนเนาะ แล้วเอาเฉพาะไข่แดงนะคะ ได้จากไข่เบอร์สอง สามฟองนะคะ คนทุกสิ่งอย่างตะล่อมตะล่อมคนให้เข้ากันค่ะ แล้วเราจะตามด้วย นมข้นหวานอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัมนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ลดได้นะ แล้วเราจะตามด้วยกะทินะคะ สามร้อยห้าสิบ กรัม แต่วันนี้กุ้งใช้กะทิกล่องนะคะ เทคนิคของกุ้งก็คือใช้กะทิ สองร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็เพิ่มวิปปิ้งครีมไปอีก หนึ่งร้อย กรัม คือส่วนของน้ำมาให้ได้ สามร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เราใช้วิปปิ้งครีมเพื่อเพิ่มความเข้มข้นนะคะ แล้วก็ใช้ใบเตย น้ำใบเตยคั้นข้นๆนะคะ สองร้อยยี่สิบห้า กรัม คนทุกสิ่งอย่างให้เข้ากันเลย และพร้อมเอาไปตั้งไฟเลยจ้ะ เราตั้งน้ำร้อนไว้นะคะ เพื่อที่จะเอาสังขยามาตุ๋นในนี้เนาะ ที่เราตุ๋นนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้เนื้อสังขยาไปโดนไฟโดยตรงเนาะ เพราะว่าเขาอาจจะไหม้ซะก่อนที่ แป้งและไข่เขาจะสุกเนาะ เราก็ คนตลอดเวลาอย่าละมือไปไหนนะคะ จนกระทั่งเขาเป็นรูปหัวตะกร้อแบบนี้ค่ะ แล้วกุ้งก็จะคนต่ออีกประมาณสักสามนาที แล้วก็ปิดเตาพักให้เขาเย็นแล้วเอาไปจิ้มขนมปังหรือไปทาขนมปังได้เลยนะคะถ้าชอบช่วยกดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณจ้า แล้ววันนี้กุ้งก็จะลองมาทำแบบแซนด์วิชฉบับกระเป๋าทำแบบนี้นะคะ ก็ประกบกันแบบนี้ แล้วก็หาแบบอุปกรณ์อะไรก็ได้ที่เรามีหาง่ายๆเลย แล้วก็กดลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วเขาก็จะสนิทติดกันเนาะ แต่วันนี้กุ้งใส่ไส้ทะลักไปหน่อย ขนมปังมันเลยไม่ติดกันนะคะ อันนี้กุ้งก็หาแบบอะไรก็ได้อุปกรณ์ที่เราหาได้เนาะ เรามากด อันนี้ต้องใช้พลังนิดนึงนะคะ กดให้แบบเขาขนมปังมันขาดอะค่ะเนี่ย มันก็จะสนิทกันดีเป็นแบบเป็นแบบ เป็นกระเป๋าที่ไส้ไม่ทะลักออกมาเนาะ มันก็แบบเป็นไอเดียอีกหนึ่งไอเดียน่ารักกิ๊บเก๋เนาะ